คุณสามีทั้งหลายรู้สึกกันไหมคะว่าช่วงนี้ภรรยาของเราหรือว่าเมียของเราเนี่ยทำไมอารมณ์ถึงได้แปรปรวน อารมณ์ถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้น แถมนะคะยังไม่ยอมให้เราเนี่ยทำการบ้านอีกเป็นกันไหมคะ นางกำลังเข้าสู่วัยทองค่ะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะแอนจะมาแนะนำนะคะ ห้า วิธีนะคะที่จะ รับมือนะคะกับคุณภรรยาในวันที่ นางเข้าสู่ภาวะวัยทองค่ะว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยควรจะต้องเตรียมรับมือยังไงกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ขอความเข้าใจก่อนนะคะ และผู้หญิงทุกคนก็ต้องการสิ่งนี้จากสามีของตัวเองด้วยค่ะ ความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงนะคะด้วย ทั้งสภาพจิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆในวันที่เราอายุเพิ่มขึ้นนะคะอยู่กินกันมานานแล้วเนี่ยในวันนี้ต่างฝ่ายต่างก็นะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบกันแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในช่วงอายุนี้นะคะภาวะวัยทองของผู้หญิงค่ะจึงทำให้ผู้หญิงเรานะคะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งทางด้านอารมณ์รูปร่างร่างกายสภาพจิตใจทั้งหลายค่ะรวมถึง กิจกรรมรักบนเตียงด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะมันจะลดน้อยลงมันจะแบบว่าขาดความต้องการ ความต้องการตรงนี้มันจะน้อยลงนะคะมันจะไม่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนที่ผ่านมานะคะความที่ภรรยาอาจจะแบบว่าใส่ใจเราดูแลเราเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลดน้อยลงด้วยความที่ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะลดน้อยลงในวันที่ผู้หญิงอายุเพิ่มขึ้นจึงขอความเข้าใจนะคะจากคุณสามีนะคะว่าให้เข้าใจว่าวันนี้ผู้หญิงนะคะหรือว่าภรรยาของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะวัยทองซึ่งมันไม่ได้เป็นมาจากแบบว่านิสัยหรือว่าอะไรแบบนี้โดยตรงนะคะด้วยความที่ฮอร์โมนมีความเปลี่ยนแปลงนะคะจึงทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย มันแปรปรวนไปนะคะขอความเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมสารความสัมพันธ์ให้ดีเหมือนเดิมหรือว่าให้ดีได้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะเมื่อคุณสามีมีความเข้าใจแล้วนะคะว่าคุณผู้หญิงเราในวันที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะย่างเข้าสู่วัยทองอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ เวลาคุณผู้ชายหรือว่าคุณสามีนะคะเห็นถึงความความของภรรยาของเราเนี่ยรู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิดบ่อยอะไรแบบนี้นะคะลองหากิจกรรมนะคะเชิงสร้างสรรค์นะคะหรือว่าชวนกันออกไปเที่ยวนะคะออกไปเที่ยว ชมตามธรรมชาติสถานที่ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือกิจกรรมที่มีแบบว่าเป็นเป็นพลังบวกให้แก่กันนะคะ ทางด้านความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ชวนกันไปทำกิจกรรม ชวนกันไปเที่ยวนะคะ เพื่อให้คุณภรรยาของเราเนี่ยลดอารมณ์ที่แบบว่าหงุดหงิดความเครียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยมาจากสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ลองชวนภรรยานะคะ ไปทำกิจกรรมเหล่านี้ดูเพื่อเลี่ยงนะคะในการที่จะ ทำให้เกิดเหตุทะเลาะกัน แล้วก็ทำให้ภรรยาของเราเนี่ยอยู่กับความเครียดมากจนเกินไปนะคะ ความวิตกกังวล ความกลัวอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาโดยที่เขาเองก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าอยากจะเป็นแบบนั้น แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน จากที่ฮอร์โมนลดน้อยลงอะไรแบบนี้ค่ะ จึงทำให้แบบว่า เอ่อ ความรู้สึกอะไรต่างๆ มันกระทบเข้ามาแล้วมันไวต่อความรู้สึกมากๆ แล้วกลายเป็นความวิตกกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยค่ะ คือถ้าพูดง่ายๆเหมือนกับว่าจะจิตตกอะไรแบบนี้ง่าย กังวลง่าย กลัวง่ายนะคะ จากที่เราไม่เคยเป็นนะคะ ก็เอ่อลองชวนภรรยานะคะ ออกไปข้างนอกไปเที่ยว เอ่อ ไปทำกิจกรรม หากิจกรรมอะไรดีๆทำกันนะคะ ก็จะช่วยลดตรงนี้ได้ค่ะ ลดความตึงเครียดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้นะคะ และข้อที่สามค่ะ เอ่อ ถ้าหากว่ามันถึงขั้นที่แบบเราทะเลาะกันแล้วนะคะ คุณผู้ชายนะคะต้องรีบเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ ในการทะเลาะในครั้งครั้งนั้น อย่าปล่อยให้ปัญหาคาราคาซัง หรือว่าอย่าปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างมีความค้างคาใจกันเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าจะมีผลไปในระยะยาวได้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าในวันนี้เออนะภรรยาของเราอยู่ในภาวะวัยทองนะคะ เราก็ต้องแบบว่าใจเย็นกว่านิดนึงนะคะ เอ่อ คนนึงเป็นไฟ คนนึงต้องเป็นน้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าคนนึงเป็นไฟ คนนึงจะต้องเป็นแบบว่าเป็นไฟแช็กปะทุเชื้อเพลิงขึ้นมาให้ได้ทันทีในตอนนั้นเลย ในเมื่อเรารู้แล้วว่า อ่ะ ตอนนี้เราเข้าใจว่า เอ่อ เมียของเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้ว อะไรยังไงก็ง้อก่อนไม่แปลกนะคะ น่ารักอีกต่างหากนะคะ ผู้ชายง้อผู้หญิงน่ารักจะตายนะคะ เออ มันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าจะต้องแข่งขันชนะกันเลยนะคะ ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้เราเข้าใจแล้วว่า เอ่อ ภรรยาของเราอยู่ในภาวะเหล่านี้นะคะ ก็ เอ่อ ให้ ให้เรานะคะ ถ้าหากว่ามาอยู่ในขั้นที่แบบเราทะเลาะกันแล้วนะคะ ก็ต้องรีบเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดดีกว่าค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหาค้างคานะคะ มันจะมีผล เอ่อ ต่อการใช้ชีวิตคู่นะคะ ในระยะยาวได้ค่ะ และข้อที่สี่นะคะสำคัญมากๆนะคะ เปิดใจคุยกันตรงๆเรื่องเซ็กส์เรื่องการมีเพศสัมพันธ์เลยค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชายต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะว่าในวันที่ผู้หญิงนะคะฮอร์โมนเพศหญิงเขาลดน้อยลงเนี่ยความต้องการทางเพศเขาก็ลดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาจะรู้สึกถึงความที่ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ เขาเบื่อที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยเหตุผลนั้นนะคะ ในความเบื่อไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเบื่อเราหรือว่าอะไรนะคะสำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ ก็จะมีคือไม่ใช่บางคนแหละเกือบเกือบเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ในวันที่ฮอร์โมนเพศหญิงลดเนี่ยแน่นอนว่าระบบภายในของร่างกายของผู้หญิง ระบบภายในของน้องสาวอะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยอย่างเช่น ช่องคลอดแห้ง น้องสาวแห้งฝืดจะรู้สึกเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ จนทำให้เขารู้สึกถึงความที่ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทนกับอาการเจ็บปวดแสบร้อนภายในช่องคลอดนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชายเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้ลดในเรื่องของการปัญหาทะเลาะวิวาทกันในเรื่องของกิจกรรมเรื่องบนเตียงนะคะ และ ช่วยลดปัญหาเตียงหักได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะว่าภรรยาของเราเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะวัยทองนะคะ การที่เราใส่ใจนะคะ ให้ความดูแลเขามากขึ้นนะคะ เติมรักให้กันทุกวันนะคะ ก็จะเป็นความความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ในการใส่ใจเข้าใจดูแลกันมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่จะช่วยให้คุณภรรยาเนี่ยเขาได้แบบว่ารับมือนะคะ แล้วก็เป็นการแบบว่าเสริมเพิ่มนะคะ ส่วนที่ขาดหายไปโดยเฉพาะในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ การใส่ใจที่เราจะดูแลนะคะ ซื้ออาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้ภรรยาของเราได้ทานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เชว่านะคะจะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับคุณผู้หญิงนะคะ ในวันที่อายุเพิ่มขึ้น ทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้องสาวฝืดแห้งนะคะ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับคุณสามี ตรงนี้ดูแลได้ตอบโจทย์มาก น้องสาวไม่ฟิตไม่กระชับหลวมหย่อนยานในวันที่คุณผู้หญิงอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยกระชับนะคะ น้องสาวของเราให้กล้ามเนื้อภายในช่องคลอดของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เวลามีกิจกรรมรักด้วยกันก็จะรู้สึกถึงความเสียวมากยิ่งขึ้น เสร็จง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่เราแบบว่าไม่เสร็จแล้วก็เสร็จยากอะไรเหล่านี้นะคะ รวมถึงปัญหาองค์รวมระบบภายในของผู้หญิงก็จะดีมากๆนะคะหนึ่งซองมีสิบสองแคปซูลนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่ หรือว่าคุณพ่อบ้านนะคะจะสั่งซื้อไปให้คุณแม่บ้านของเราได้ทานได้ดูแลตัวเองนะคะหนึ่งซองสองร้อยเก้าสิบเก้าหากใครรับโปรโมชั่นนะคะเซตสี่ซองนะคะจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะกรณีเก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งพันสามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ